นะครับม สามเข้าม สี่เนี่ยยังเป็นอะไรที่ ยังมีคนให้ความสำคัญ นะค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีคนสนใจเยอะนะครับม สามเข้าม สี่นะพี่ขอเอานิดนึงนะครับ รูทห้าเนี่ยนะครับพี่ก็ประมาณค่ามาเลยนะครับก็ประมาณทักรูท รูทสี่นะน้องให้มันใกล้เคียงที่สุดนะครับ รูทสี่ก็คือสองนะครับเนี่ยเอางี้เลยนะครับแล้วก็ยี่สิบเนี่ยนะครับก็ สี่ สี่ สิบหกใช่ไหมครับนะพี่ก็ตีสักสี่นั่นแหละนะครับ อ่าทุกคนก็ค่อยเบาๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับน้องเห็นว่าเฮ้ยมัน มันงี้เลยแหละก็ลองค่อยๆเล่นดูแล้วเดี๋ยวจะเข้าใจอะไรบางอย่างเนาะเจ็ดเจ็ดสี่เก้าป่ะนะครับ อืมนะครับ เดี๋ยวทำไอ้วิธีแบบนั้นให้ดูด้วยแล้วกันนะครับเพราะหลายคนก็จะถามพี่ตุ๊กว่าพี่ตุ๊กแล้วถ้าเกิดว่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเนี่ยมันเหมือนกันแหละนะครับพี่พูดเลยนะครับอันนี้เท่าไหร่อ่ะแปดสิบเอ็ด เก้าสิบเก้าป่ะนะครับ ใช่ไหมนะครับนะทุกคนก็ค่อยๆดูตามพี่ตุ๊กไปนะครับนะพี่ตุ๊กขอเช็คจอนิดนึงนะครับ คือหลายคนจะกังวลว่าเอ้ยพี่ตุ๊กโอ้มันเล่นมันเล่นได้อย่างนี้เลยเหรอมัน มันอย่างนี้แหละครับแต่เป็นแต่ว่าใครจะ จะจะมองให้มันยากก็ได้นะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูด้วยนะครับอ่ะดูต่อนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็จริงๆพี่ก็ตีสัก สิบ สิบ หนึ่งร้อยป่ะทุกคน ท่องสูตรคูณได้ไหมสิบ สิบเป็นหนึ่งร้อยนะครับสิบ สิบ หนึ่งร้อย สิบเอ็ด สิบเอ็ด เท่าไหร่นะ สิบเอ็ด สิบเอ็ดป่ะสิบเอ็ด สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดป่ะนะครับสิบเอ็ดนะอ่าประมาณนะครับ จริงๆน้องจะทำให้มันคร่าวๆกว่านั้นก็ยังได้นะ อืมนะครับอันนี้ก็เท่าไหร่ละครับ อ่าสิบห้า สิบห้านี่มันเกินเนาะก็ สิบ สิบเป็นหนึ่งร้อยนะครับก็เท่าไหร่ดีสิบสามป่ะนะครับ พี่ว่าคนไทยเนี่ยนะครับจะท่องสูตรคูณได้นะ ถ้าเป็นคนไทยจะท่องสูตรคูณได้นะพี่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้น้องๆมตั้งแต่ประถมมต้น เออมปลายเนี่ยนะน้องๆณปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงกันนะครับคุณครูที่โรงเรียนยังคง ยังคงให้หลับตาพิมพ์ท่องสูตรคูณอยู่หรือเปล่านะครับ เขาบอกว่าถ้าเป็นเด็กอินเตอร์จะไม่ไม่ท่องนะครับอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่เด็กไทยเนี่ยนะครับท่องเนี่ยพี่มองว่านะครับเป็นเรื่องที่ดีนะส่วนตัวนะครับเพราะจริงๆแล้วคุณแข่งขันกับความเร็วเนาะ คุณต้องทำความเร็วนะครับถ้าน้องไม่ได้มีจุดประสงค์ในการ ในการสอบแข่งขันนะน้องไม่ต้องท่องหรอกนะครับเป็นกลุ่มเด็กอินเตอร์ไม่ต้องท่องนะครับแต่ถ้าน้องมีจุดประสงค์ในการสอบของไทยเนี่ยนะครับ พี่แนะนำให้ท่องนะครับเพราะว่ามันแข่งกับความเร็วเนาะนะครับสิบสาม สิบสาม ร้อยเก้าน้องช่วยบวกหน่อยครับ อ่านะครับพี่ก็บวกเลยแล้วกันนะทุกคนนะครับ คู่นี้นะครับเจอกับคู่นี้เป็นเท่าไหร่ยี่สิบเนาะ เจ็ดนี่เจอกับสิบสาม เท่าไหร่ครับ ยี่สิบอ่าสี่สิบนะครับ สี่สิบหกป่ะนะครับสี่สิบหกนะทุกคนครับแล้วมันยกกำลังสองนะครับ สี่หกยกกำลังสองพี่เอาเป็นห้าสิบเลยแล้วกันนะครับ ห้าห้ายี่สิบห้าประมาณ สองพัน กว่านะครับพี่ตอบเลยแล้วกันเนาะ ตอบใช้สอง ทันไหมทุกคนนะครับ อ่าเดี๋ยวหลายคนบอกว่าโอ้พี่มันอย่างนี้เลยเหรอมันมันอย่างนี้เลยครับมันอยู่ที่ว่าเราจะ เราจะทำไงให้มัน ให้มันยืดกว่านี้ก็ได้นะพี่มาพูดให้ฟังอย่างนี้นะน้องเห็นว่าเฮ้ยโอ้โหพี่แบบว่าปัดปัดแบบไม่ค่อยใส่ใจเลยใช่พี่ไม่ได้ใส่ใจมันเพราะว่า ถ้าน้องจะทำน้องก็ต้องทำตัวนั้นนะให้เป็น รูทอะไรดีนะให้มันเหมือนกันนะครับรูทห้าหรือเปล่า อ่ะห้าเนี่ยมันแยกไม่ได้แล้วใช่ไหมครับน้องก็ต้องแปลงทุกตัวให้เป็นรูทห้าหมดนะครับ มันมีแค่นี้เองนะ ทีนี้ที่บ่อยอย่างนะครับมันจะเป็นรูทจะเป็น absolute หรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยนะครับถ้าน้องมองให้ง่ายมันจะง่ายทั้งหมด ฝ่ายครั้งหนึ่งมปลายก็เหมือนกันถ้าน้องทำให้มันง่ายมันก็จะง่ายทั้งหมดถ้าจะมองให้เป็นรูปแบบ และส่วนใหญ่เนี่ย คนส่วนใหญ่จะข้ามขั้นตอนนั้นไม่ได้หรอกเพราะว่าเราถูกลงโปรแกรมมาแบบนั้นว่าจะต้องเดี๋ยวพี่ทำให้ดูแบบนะ เราถูกลงโปรแกรมมาแบบนั้นเพราะนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเจออย่างเงี้ยจะไม่มาทางเนี้ยจะต้องทำแปลงให้มันเป็นรูทเหมือนเหมือนกันจะได้รวมกันได้ก่อนมันจะต้องเป็นแบบนี้นี่คือช่องว่างช่องหนึ่งเลยนะเป็นช่องว่างที่พี่ตุ๊กแนะนำนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้หรอก เขาถูกฝึกมาหรือถูกลงโปรแกรมมาให้ให้คิดเป็นแบบรูปแบบนี้นะครับนะครับนะน้องๆก็ลองดูนะ ทีนี้ยี่สิบเนี่ยน้องต้องทำให้เป็นรูทห้านะครับ คำถามก็คือความคล่องตัวของน้องเนี่ยนะครับ ของน้องๆมต้นเนี่ยนะครับมสามที่เข้ามสี่เนี่ยน้องมีความคล่องตัวขนาดไหน ถ้าน้องจะอยู่ในระดับที่สอบแข่งขันสูงๆเนี่ยคือน้องต้องมองในลูกตาเนี่ยได้เลยว่ายี่สิบเนี่ยมันคือห้าคูณสี่ และน้องดึงสี่ออกมาเป็นสองมันคือสองรูทห้ามันต้องจบในนี้เลยจบในลูกตาเลยไม่ใช่มาเขียนนะฟังให้ดีนะพี่พูดนี้หมายน้องๆอาจจะแบบรู้สึกแบบ เครียดหรืออะไรต้องขอโทษด้วยนะแต่ในความเป็นจริงอะมันต้องเป็นแบบนั้นนะ มันไม่ใช่มาเขียนแบบละเอียดอะไรทีละขั้นทีละตอนน้องเข้าใจตรงกันไหมนะครับพี่พยายามจะพูดตรงๆนะ คือน้องต้องจบในลูกตานะครับโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันที่สองเนี่ยมันคือมันคือสองนะครับน้องก็ดูต่อนะครับ อ่านะครับโอเคไหมมันคือสองรูทห้านะมาดูอันที่สามครับ อันที่สามนะครับน้องต้อง สี่สิบห้ามันต้องมีห้าตัวห้าเก้าป่ะ ห้าเก้าป่ะ นะครับคิดในใจนะห้าเก้านะครับคงห้าไว้เก้าเนี่ยนะครับ มันคือสาม ดึงออกมานอกรูทนะครับ จริงๆน้องพอจับหลักได้ไหมนะครับมันจะเป็นหนึ่งนะพี่ขอเขียนนิดนึงแล้วกันมองเห็นไหมนะครับมันเป็นหนึ่ง สอง สาม ตัวต่อไปอ่ะลองดูให้แน่ใจก่อนนะหกใช่แล้วสิบหกเนี่ยอยู่ในรูทดึงออกมาเป็นสี่ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นน้องเห็นไหมนะครับดูนะมันเป็นหนึ่งรูทห้านะครับสองรูทห้านะครับสามรูทห้านะครับแล้วพอถึงรูทแปดสิบมันเป็นสี่รูทห้า ทุกคนโอเคไหมเพราะฉะนั้นมันจบแล้วนะตัวนี้เป็นสี่รูทห้านะครับงั้นตัวต่อไปพี่ว่าไม่ต้องคิดแล้วแหละนะครับ ก็เป็นห้ารูทห้านะครับ อ่าเอาเลขข้างหน้ามารวมกันนะน้องก็ช่วยรวมหน่อยครับว่ามันได้เท่าไหร่ครับมันเป็นรูทห้าเหมือนกันหมดนะครับ อ่าหรือนะบางคนก็บอกว่านะครับพี่มันจะมีหลักการอีกไหมมันก็แล้วแต่ว่าพี่มองว่ามันไม่ใช่หลักการนะครับมันคือข้อสังเกตเนาะ อ่ามันคือข้อสังเกตว่า น้องจะสังเกตมันได้หรือเปล่าหรอว่า ตัวไหนมันจะรวมกันนะครับเช่นพี่บอกว่านะครับรวมกันแล้วให้มันได้สิบอ่ะ เราดูนะ หก นะครับรวมกับสี่นี่เป็นสิบป่ะ น้องก็ชูนิ้วขึ้นมาสักนิ้วหนึ่ง <laughs> นะครับห้านะครับรวมกับสาม รวมกับสอง นี่อีกสิบใช่ไหมก็เป็นยี่สิบแล้วนะ โอเคไหมครับและอีกหนึ่งก็คือเป็นยี่สิบเอ็ดใช่ป่ะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันคือยี่สิบเอ็ด นะครับรูทห้านะครับเนี่ยครับน้องก็ต้องมาอย่างเงี้ยนะครับแล้วทั้งหมดเนี่ยนะครับ ยกกำลังสอง นะครับน้องมสามสอบเข้ามสี่น้องก็ดูไว้แล้วกันนะครับคือเรื่องพวกนี้นะครับถ้าเราจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยมันก็เล็กน้อยแหละ แต่จริงๆเวลาไปสอบแข่งขันนะมันคือโดนตัดสินนะคือน้องจะโดนตัดสินเลยครับถ้าน้องคิดไม่ทันซึ่งจริงๆแล้วถ้าต่อเวลาไม่จำกัดนะพี่มองว่าน้องๆมต้นทุกคน คิดได้อยู่แล้วนะครับคิดได้แน่นอน แต่เวลาอยู่ในห้องสอบจริงเนี่ยนะครับมันแข่งกับเวลานะครับแล้วคนที่คิดเร็วกว่าจะได้เปรียบ ถ้าวิธีการมา พี่หมายถึงว่า ถ้าน้องคิดช้านิดนึงอ่ะพี่แนะนำให้เปลี่ยนวิธีไปไปทำแบบอื่นนะอย่างเช่นที่พี่ตุ๊กประมาณค่าตั้งแต่แรกครับจบเหมือนกันจบเร็วเหมือนกัน เราไม่ต้องมาทำอะไรเยอะ โอเคไหมครับอันนี้พี่พยายามจะยกอย่างให้น้องฟังนะว่าในสองแง่สามมุมหนึ่งเป็นคนขยันจัดเป็นเด็กเรียนจัดก็คิดตามปกติไปเห็นปุ๊บแล้วรู้ปั๊บเพราะทำโจทย์มาเยอะสองถ้าน้องไม่ใช่เด็กเรียน น้องทำแบบพี่นะครับจบเหมือนกันนะครับ โอเคไหมนะพี่ว่ามันเป็นแค่เกมนะครับการสอบแข่งขันเป็นแค่เกมแล้วพี่มองว่าเกมเนี้ย ทุกคนจะต้องเตรียมตัวเรื่องเวลาเป็นสำคัญที่สุดนะครับได้คำตอบที่รวดเร็วที่สุดในเวลาจำกัด